ผมได้บักไก่นี่มากครับพี่น้องเบิ่งเอา พูดแล้วครับผม ผักไส้พี่น้องมะระขี้นกโอ้ยขมแซ่บอำลำพี่น้องเบิ่งเอาพูดละ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเนาะ ขมพี่น้องขมอำลำอยู่ครับ เข้ากันดีขนาด ขมครับ ขมแซ่บพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องช่องนี้มีสาระ กับหนุ่มหนาวนึกออกแล้วครับพี่น้องวันนี้มาพ้อกันย่ามเย็นย่ามแลงนะพี่น้องเนาะย่ามอากาศดีๆครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้อากาศถือว่าโอเคครับพี่น้องย่ามมาขึ้นกันหนาวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลได้นี่ครับผมโอ้ย เป็นไอ้ ซุปหน่อไม้พี่น้องอันนี้ซุปเองแซ่บเองครับพี่น้องนี่เฮ็ดอาหารตามสไตล์หนุ่มหน้ามลเลยครับพี่น้อง เห็ดมาเรียบร้อยพร้อมกินเนาะพี่น้องเนาะ ผักเข้ากับหลายอย่างโอ้ยนี่พี่น้องผักซี่พี่น้องผักซี่ลาวโอ้ยพี่น้องงามขนาด ผักใบเลื่อยเนาะผักขี้ฝรั่ง ผักกาดก็มีครับพี่น้องโอ้ย ผมได้บักไก่นี่มากครับพี่น้องเบิ่งเอา พูดแล้วครับผม ผักไส้พี่น้องมะระขี้นกโอ้ยขมแซ่บอำลำพี่น้องเบิ่งเอาพูดละ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเนาะคุณเนาะของแซ่บเนาะ ของมักของแซ่บได้เลย มาพี่น้องมาข้าวเหนียวคือเก่าแล้วมื้อนี้ มาละพี่น้องโอ้ย เบิดเมียพี่น้อง ขมพี่น้องขมอำลำอยู่ครับ เข้ากันดีมันน่าพี่น้อง เข้ากันดีขนาด ขมครับ ขมแซ่บพี่น้องเลย มาพี่น้องมากินข้าวแลงแซ่บๆน้ำกันครับ ในซุปหน่อไม้ครับมื้อนี้โอ้ย ไม่ได้กินโดนเราซุปหน่อไม้ก็ได้พุ่นละ ผักซีลาวพี่น้อง เขือม่วง คำใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ พูดแล้วครับผมโอ้ย บักซี่ กินเขากันดีขนาดพี่น้อง หอมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราคนมักนะพี่น้องนะผักซี่ แต่ว่านุ่มหนามันเนี่ยมักขนาดพี่น้องนะ ใส่ขัวหนูขัวไก่ขัวหมูแซ่บขนาดพี่น้องนะ ผักซี่ พูดแล้วครับมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บๆด้วยกันครับพี่น้อง ของแซ่บเลยเข้ากันดีพี่น้อง ผักใส่บานเฮามาละครับ อืม จะมันคักก็พี่น้อง ขมอำลำอยู่ครับ ผมแทบพี่น้องนะ ผักหลายอย่างเลยนะพี่น้องนะ บรรยากาศดีครับเนี่ย ข้าวเหนียวหนึ่งไม้ไม่ไหมพี่น้อง เข้ากันขนาดกินกับข้าวเหนียว โอ้นะครับพี่น้องโอ้ย ตอนบักไง โอ้เพิ่นได้ ตอนไงครับพี่น้องเพิ่นเบิ่งเอาโอ้ กินมือทั้งแซ่บพี่น้องนะ เบิดเมี่ยงใช่ไหม นี่วันหยุด จัดซุปหน่อไม้สู้กินพี่น้องไง นี่แหละครับผม ผักชีลาวงามผัก มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวแลงมาเนี่ย หมดแล้วครับมึง สามหน่วยพี่น้องนะ ขมอำลำพี่น้องเลย ผู้ใดมากินบ่เป็นก็ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเลย รับรองสิติดใจพี่น้อง นัวปลาแดกพี่น้อง ซุปหน่อไม้ ขาดปลาแดกบ่ได้เด้อ มาเด้อพี่น้องบ้านไก่เลื่อนเคียง มากินมาแสบน้ำน้ำมัน ได้ซุปหน่อไม้แซ่บๆโอ้เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเองคือเก่าเลยครับพี่น้อง คำใหญ่ๆจัดไปยาวๆพี่น้องนะ มักจะพักนะครับพี่น้องหลายครับ หน่วยที่สี่พี่น้องอืมมันงอพี่น้อง หน่วยที่สี่ อืม เบิดเมี่ยงพี่น้องเลย ขมพี่น้องขม ขมแต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง โอ้คำสุดท้ายพี่น้อง อิ่มแล้วครับ แซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยเนี่ย บักพริกโอ้ใส่หลายหน่วยอยู่ครับผม โอ้ยแซ่บครับแซ่บแน่นอนพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับหนุ่มหน้ามลยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจหนุ่มหน้ามลเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลขอตัวกันเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ